โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมีอุปกรณ์ใหม่นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วผมก็จะทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูในวันนี้เลยนะครับ เราได้อุปกรณ์อะไรมานะครับมาดูกัน ในกล่องนะครับ เป็น วะโอโอ นะครับ เป็นเจ้า ปั๊มเขียว ที่ผมเคยรีวิวนะ ตัวนี้ที่ผมเคยรีวิวนะครับ เป็นปั๊มเขียว อึ๊บ อ่ะผม จะเอาไปทำ จะเอาไปทำเกี่ยวกับการเกษตรอีก นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์ห้าเมตรนะครับ วันนี้ผมก็จะลองให้ดูเลยนะ ลองเทสให้ดูเลยนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไร มันจะรุนแรงไหม โดยที่ผมจะเทสกับ แผงมือสองนะครับที่ราคาประมาณ พัน ไม่เกินพันหกนะครับพันหกหรือพันเจ็ดนะครับแผงรุ่นนี้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูแผง เดี๋ยวเดินไปดูแผงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูแผงด้วยกัน แผงของเราอยู่นี่นะครับ แผงของเราอยู่นี่ ดูแผงนะครับ แผงก็จะประมาณ จริงๆแล้วเขาขีดค่าไว้นะครับผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันอะไรยังไง นะ ก็ประมาณนี้นะครับเห็นแวบๆก็แปดแอมป์พีคสุดก็น่าจะเป็น สี่สิบสี่จุดแปด โวลต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับตอนนี้มันแดดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แผง นี้แผงมือสอง ราคาพันกว่าบาทกับ ปั๊มเขียวตัวนี้ จะสามารถใช้ด้วยกันได้ไหมนะครับ ทดสอบเลย ผมก็เลยจะเอาตัวนี้เลยนะครับ เอาตัวนี้แหละ สีเขียวๆตัวนี้แหละ ไปให้คุณยายใช้ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มันเป็น brushless แล้วก็ สองคือเราเลือก เราเลือกท่อได้นะครับ ผมก็จะ ตอนนี้ท่อมันมีอยู่นิ้วครึ่งนะครับ ผมก็จะลดเหลือนิ้วหนึ่งแล้วก็ เสียบสายยางให้คุณยายนะครับ โอ้ผมว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ กับแผงมือสอง อ่ะดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าผม ไปบังแดดนะครับ หาอะไรไปบังแดด หาอะไรไปบังแดด หาอะไรไปบังแดดแล้วนะครับ นี่ก็คือมันจะลดกำลังลงนะ นะครับ แต่ทำงานนะครับทำงานแต่ลดกำลังลง แต่ถ้า เอาออก โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ เพื่อนว่าไงครับ ปั๊มตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ กับตัวนั้นประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ก็ประมาณ ประมาณ ห้าพัน ห้าพันหนึ่ง นะครับ ไม่เกิน ห้าพันสองร้อย ไม่เกิน ห้าพันสามร้อย นะครับ ไม่เกินนี้ รวมสายไฟด้วยนะ โอเคนะครับ สำหรับการทดสอบวันนี้ก็ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พอใจในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำเราไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับ อ่า โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ทดสอบให้ดูแล้วนะครับ